The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
ดีครับที่พวกเราได้มาวันนี้เราได้เข้าในโซนสะอาดได้ หลังจากสิ้นเดือนนี้นะครับ ระบบไฟเราเสร็จปุ๊บเราก็จะวางลายผลิตเราเสร็จ พอวางลายผลิตเสร็จก็จะเริ่มกระบวนการผลิตเดินได้นี่เป็นโรงงานที่ผลิตผงโกโก้นะครับ กำลังการผลิตอยู่ที่หนึ่งตันต่อวันผงโกโก้นะหนึ่งตันต่อวัน ผงโกโก้หนึ่งตันต่อวัน เราจะต้องมีฝักสดโกโก้ เข้าป้อนโรงงานวันละยี่สิบตัน ในช่วงเดือนหน้านี้อันนี้ ผมได้ขออนุญาตนำเข้าอาหารเห็นไหมฮะโรงงานเรามีใบอนุญาตนำเข้าอาหารมาจากฟิลิปปินส์ผมนำเข้าเม็ด cocoa bean มาจากฟิลิปปินส์เพื่อที่เอามาเตรียมในช่วงแรกก่อนที่พวกเราจะได้ฝักกันที่แรกที่บริษัทส่งเสริมนะครับก็จะเริ่มเก็บฝักกันได้ตั้งแต่ปลายปีนี้ ปลายปีนี้เริ่มเก็บฝักแล้วที่จะมีฝักเป็นของเราเองนะครับ ดังนั้นเราก็จะกว้านซื้อตอนนี้เราประสานกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับเพื่อ <coughs> จังหวัดเพชรบุรีเพื่อเปิดลานรับซื้อตรงนั้น ในภาคใต้ตอนบนนะครับจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์บางสะพานจนถึงเพชรบุรีเนี่ยมีพื้นที่ปลูกโกโก้อยู่เยอะพอสมควร หลายๆบริษัทติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ รวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับก็ตอนนี้จะมีนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ ในยุโรปอยู่รู้สึกว่าจะมีเบลเยียมนะครับที่ติดต่อเข้ามาก็ต้องการสายพันธุ์ UF18 ของเรานะครับ เครื่องแรกเครื่องนี้นะฮะเครื่องนี้เป็นเครื่องคั่วเม็ดให้ห้าร้อยกิโล ต่อครั้งครั้งละห้าร้อยกิโลเครื่องนี้ นะครับเครื่องนี้สามารถตั้งไฟอัตโนมัติได้ตั้งระยะเวลาได้นะครับ เพราะว่าการคั่วถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของการทำช็อกโกแลตและการทำผงโกโก้เหมือนกันเม็ด cocoa bean แล้วซื้อกิโลละสามร้อยห้าสิบบาท ผมประกันราคาฝักสดสามสิบบาทใช่ไหมฮะ ฝักสดสิบตันมันจะได้เม็ด cocoa bean หนึ่งตันเพราะฉะนั้น <coughs> ลานที่เป็นลานแปรรูป เม็ดให้ผมก็จะมีส่วนต่างราคาตรงนี้อยู่ด้วยเพราะผมรับซื้อกับลานสามร้อยห้าสิบบาท ผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทเอามาอบเอามาสี ขายกิโลละแปดร้อยนะครับที่อย่างนะครับมันจะมีตัวเนี้ย มันจะดูดไอ้เปลือกไอ้เปลือกตัวเนี้ย เปลือกตัวบางๆนะตัวนี้สำคัญนะครับไอ้เปลือกตัวเนี้ย ผมกำลังจะเตรียมตัวทำมันเป็นชาโกโก้ เพราะว่าสารสำคัญที่ทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะครับ มันอยู่ในเปลือก มันอยู่ในเปลือกเนื้อเปลือกของมันเนี่ยครับไอ้ตัวนี้นะครับที่มันเป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่เราจะทำมาเป็นช็อกโกแลตหรือจะทำไปเป็น โกโก้อยู่ที่ตัวนี้เราบดออกมาให้มันเป็นของเหลวหลังจากนั้นปุ๊บเอาของเหลวมาอัดนี่อันนี้จะเป็นแท่นอัดนะครับ อัดเอาน้ำมัน cocoa butter ออกมา เพราะฉะนั้น ผงโกโก้ที่เรากินช็อกโกแลตที่เรากินมันคือกากมัน หัวมันมันคือไอ้น้ำมัน cocoa butter เนี่ยครับตอนนี้ในตลาดขายกันอยู่ลิตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้าเราเอาไปแปรรูปทำเป็นเครื่องสำอาง มันจะเพิ่มมูลค่าลิตรนึงเป็นหมื่นบาท เก้านี้นะครับ ผมจะเข้าร่วมประชุมกับ สหกรณ์เครดิตยูเนียนเพชรบุรีทั้งหมด สี่สิบแปด สหกรณ์ เขาอนุญาตให้เราลงไปทำลานรับซื้อฝักโกโก้ที่พื้นที่ของเขา และตอนนี้สองสหกรณ์ที่ร่วมกับเราส่งเสริมในพื้นที่เพชรบุรีแล้วคือสหกรณ์บ้านซ่องและบ้านหนองผานางอีก สี่สิบแปด สหกรณ์กำลังจะตามมาในวันที่ สิบเก้า และข่าวดีในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ผมต้องขึ้นไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกับธกสที่จังหวัดขอนแก่น ภาคอีสานทั้งหมดตอนนี้นะครับ หลังจากเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมแล้ว เกษตรกรที่ไม่มีทุนสามารถเอาตัวนี้เข้าไปยื่นได้เลยครับ บริษัททองกนกเทรดตั้งบริษัทเครือ นะครับ บริษัทในเครือขึ้นมาเพื่อเราจะเหวี่ยงตัวของเราเองเข้าสู่คำว่ามหาชนให้ได้ภายในปีหกห้าโรงงานนี้คือโรงงานผลิตผงไอศครีม soft serve นะครับแล้วก็ผลิต โกโก้พร้อมชงนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชูไม่ว่าจะเป็นวีโอและ